คล้ายๆ กับหมาก คล้ายๆ กับหมาก
โอ้ย เคยเห็นบ่ ต้นบักมี่ ต้นบักมี่ ต้นเตี้ยๆ เป็นหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เป็นดอก โอ้ย เดี๋ยวเบิ่ง ต้นนิดเดียวเอง
จ้ะ
นี่ ต้นเตี้ยๆ เนี่ย เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะ เป็นลูกแล้วจ้า ดูทั้งหลายลูก อันนี้ก็เท่าไหร่ สามลูก สามลูก สี่
เฮาหันหน้าไปตังอันก๋องไม้บะแจ๋นนะ
ไหนบอกหลวงพี่ไม่เห่าไง
จังหันดุกดิกดุกดิก เห่าไปก๋องไม้บะแจ๋น มันซอหาอย่างก็บ่จะหันนะ ถ้ามันเห่าไง
มันตกลงมันเห่าใช่ไหม
สักเตี่ย เออ ก็ฟังอะเห่านี่นี่
เอ้า มันเป็นอะไรวะนี่ งง นั่นน่ะ ก็นั่นน่ะเด็ก ก็หลวงพี่บอกว่าไม่เห่าอะ
เออ
ต้นขนุน เอาเปาะ จะเป็นลูกแล้วจ้า นี่ก็สะเดา
เออ นั่นน่ะ
โอ้ย สะเดาจ้ะ สะเดา ที่หลวงพี่
แม่มันลวกลงไปหอมอันนี้
เออ นั่นไปให้ปูหมีไอ้ เบื่อเผียปูหมีมันจะมานี่ โม่ ไม่เยอะโม่
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ หลวงพี่ นี่เรียกอะไรนะ
ไหน
เนี่ย
มะแคน
มะแคน
มะแคนใส่ลาบของคนเมืองเหนือ
อันนี้ อันนี้มะแขว่นใส่ลาบจ้า ของเค้น ของคนเมืองเหนือ ของคนเหนือนี่ ได้ซ่าหนึ่งนี่ ต้นแค่เนี้ย นี่
ลาบหมู
ต้นบ่ใหญ่นะ นี่ จริงๆ ต้นมะแขว่นนี่เป็นหนาม จริงต้นมะแขว่นเป็นหนามนะจ๊ะ ดูนี่ หนามเต็มเลย
เหมือนกับต้นงิ้ว
เออ เหมือนกับต้นงิ้วเนาะ นี่
ต้นงิ้วเขาเล่นโชว์
เออ หมดหรือยังเนี่ยหลวงพี่เนี่ย
หมดแล้ว
ไม่หมด นู่นไง
อ๋อ มันหนุ่ม
เอ๊ะ นี่ ได้ซ่าหนึ่ง ได้ตะกร้าหนึ่ง
โอ้ เอาเถอะ เอา
นี่ตะกร้า ตะกร้าก็เยอะนะเนี่ย นี่ดู มาที่วัดนะคะ นี่ที่ของวัดเด้อ นี่หลวงพี่ ดูต้นขนุนหลวงพี่สิ เต็มเลย เป็นลูกแล้ว
ป้อม อันเก่าอันที่
ดู
ป้อมมันอย่างนั้น
สะเดา
มันสูงล้ำ
ต้นสะเดา ต้นสะเดาก็ต้นนิดเดียว นี่ ดูได้เยอะจะตาย นี่ นี่ ดู สองคนแบ่งอะไรกันก็ไม่รู้นะ
น่ะ กำเอา
มด โอ้ย ไม่มีมด
เอาอย่างมาห้อย เอาไอ้ ไอ้จะกำจะได้เป็นหนาม
เดี๋ยวผมจะกำไปอ่ะ
เอาไป เชิญไปปุ่น ผมจะแซวอยู่นี่
เดี๋ยวครับ มันเดี๋ยวผมกำไป
สะเดา นี่ สองคนดู
เอาแกมกำ
อ่ะ สองคน กำได้ไหมอะ
นี่คือตาแกมอ่ะ
เดี๋ยวหนูเอาไป เดี๋ยวหนูเอา
แกมได้ได้
เอ้า เป็นไรอีกอะ
นี่อย่างนะ
เออ แป๊บหนึ่ง ไอ้นั่นน่ะตำ
เข้าอย่างมาบักข้ามได้นะ
เดินหาผู้
นี่ ดู
มาหันนั่นเนาะ คุณนาย เดี๋ยวเอาหมาปิดประตูนี่ด้วยนะ เอาใหม่นะ เสียบนะ
โอ้ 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 โอ้ย ระวัง
เสียบมาตานะ เสียบมาตา อ่ะ
ปิดประตูนี่ใช่ไหมคะหลวงพี่
เออ ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวหลวงพี่
อ๋อ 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 อ๋อ
เห่าอะไร
นั่นน่ะ มันนั่งทั้งนั้น
ไหน ไหนเมื่อกี้เห่าอะไร เห่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย ฮะ โอ้ย
เอา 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 เอา
เอา เอาอันนี้นะ กินเหรอ น่ะ เอาเลยนะ
นี่ หมานี่ หมาวัด แต่มันรู้มันเห่าอะไร นี่ เลียปากรวบๆ หนามนะ อ่ะ
ป๊อกอะ
ป๊อก ป๊อกอะ เอ๊ะ นี่ ไผอีดุน มึงว่านะ เดี๋ยว จะไปหื้อพอนะ
นั่นไม้ นั่นไม้ นั่นเอาไว้ไหนเนี่ย ไม่ทราบนะ
ไม่ทราบผม อันไหน อันนั้นของ อันของให้บาดเจ็บไหนเนี่ย
แม่นตึงนั่นเนาะ ปู๊นก็แม่น นี่ก็แม่น
มันยืนอยู่ มันนั่งอยู่นี่อะ มันเข้าไปหน้าไปไหนไปไหน ที่เดียว อย่างนี้มันเอาทุกเตี้ยอะ เออ กันนั่นน่ะ
ไหนหลวงพี่ เมื่อกี้มันเห่าหันหน้าไปไหน
เอาไฟหมู่มัน
มันหันไปไฟอ่ะ มันจะมีไฟอ่ะ เขาออกมาบอกอะ มันเก่งแข็งวิ่งไปกับเขานั่นนี่อย่างกับคนยืนอยู่
อ๋อ ยืนแล้วก็เล่นกับมันนะ
นั่นแหละ
เอ้ย
เห็นเนี่ยเขามา
เนี่ยได้ มันเห่าเฉพาะ
เนี่ย
แพร่ แพร่ ลูกแพร่
แพร่ แพร่ ลุ่มแพร่
ยก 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 ยกเลย มันแบบจะขวางเลย
หมอนวด
แคปนี่ นี่ นี่
นี่ นี่
เออ นั่น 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 นี่แคป
โอ๊ย โอ้ ลืมทิ้งไป ถ้าเอาไปกำแห้งมันปั๊บ ถ้าเอาปล่อยปล่อยกำมันจะเป็นหยัง ไป
ไป ไป กลับบ้าน อุ๊ย นี่ <laughs> ได้จังเยอะ วันนี้มาเก็บมะแขว่นกับสะเดาจ้า ดู นี่ ห่วย นี่ โอ้ บรรยากาศดี ดูบรรยากาศ บรรยากาศ โอเคจ้า บ๊ายบาย เข้าบ้านก่อน